Stop, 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 stop.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ hitztheme Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ใน playlist ของ Special Day Template หรือ Template วันสำคัญกันต่อนะครับ จากคลิปที่แล้วผมได้พูดถึงในเรื่องของ Option ไปแล้วใช่ไหมครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงการติดตั้งนะครับแล้วการใช้งานในส่วนของการกำหนดตัวแสดงผลของหน้าเว็บไซต์ตัว Template Special Day กันนะครับว่าเรามีขั้นตอนในการนำไปใช้งานได้ยังไงบ้างนะครับ จริงๆอ่ะจากที่อธิบายเบื้องต้นคร่าวๆก็เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะพอเข้าใจแล้ว แต่ว่าวันนี้จะมาอธิบายเป็น step เลยว่าการนำไปใช้งานนั้นทำได้ยังไงนะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เพียงแค่เราต้องรู้จักในเรื่องของการสร้างหน้าเมนูเท่านั้นเอง แล้วก็มาสวิตช์ในเรื่องของหน้า default เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปติดตามชมกันได้เลยครับผมไปดูกันเลย โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการติดตั้งนะครับ หรือว่าการใช้งานในส่วนของตัว Special Day Template หรือว่า Template วันสำคัญกันนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆ หรือว่าลูกค้าเนี่ยทำการสั่งซื้อมาแล้วนะครับ ก็จะได้รับไฟล์นะครับที่เป็น Special Day Template Kit แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นในกรณีสำหรับ เจ สี่ นะครับก็จะเป็น Special Day เจ สี่ Template Kit เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ทำการดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ให้ทำการแตกไฟล์ออกมาได้เลยนะครับ คลิกขวานะครับทำการแตกไฟล์ออกมานะครับ เมื่อเราได้แตกไฟล์มาปุ๊บเราก็จะได้โฟลเดอร์นะครับในการใช้งานเรามาคลิกเข้าไปนะครับ ในนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามีอยู่ สอง ไฟล์ด้วยกันก็คือเป็น Special Day Template ในตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะเอาตัวนี้ไปทำการติดตั้งในส่วนของตัว Joomla นะครับ สอง คือ Special Day User Guide ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ในเรื่องของการใช้งานตัว Special Day Template ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการนะครับเข้าสู่หลังบ้านของเว็บไซต์นะครับ ในที่นี้ผมใช้ตัวนักเรียน เจ สาม นะครับ เป็นตัว demo ให้ดูนะครับ โอเค แล้วก็เข้าสู่หลังบ้านของตัวเว็บไซต์นะครับ จากนั้นไปในที่ไปในส่วนที่ extension นะครับ manage install ในส่วนนี้ แล้วก็ทำการ browse ไปยังไฟล์นะครับ ที่เพื่อนๆได้ทำการแตกไฟล์ออกมานะครับ โอเค ในที่นี้ผมก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ผมก็ทำการลากตรงนี้มาวางได้เลยเหมือนกันนะครับ หรือจะ browse ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่ความสะดวกนะครับ อ่า ผมลากวางลงไปปุ๊บ ตอนนี้ก็จะบอกว่า install template อ่า success แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราติดตั้ง template แล้วนะครับ ก็มันมี สอง ทางเลือกก็คือ หนึ่ง เราจะไปทำการใช้งานในเรื่องของตัว template เลยตั้งค่า template เลยก็ได้ หรือ เราจะไปทำการสร้างเมนูสำหรับตัว Template นี้ก่อนก็ได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะสร้างเมนูก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปในส่วนของตัวเมนูนะครับ แล้วก็เมนูหลักของเว็บไซต์นะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ในเรื่องของตัวเมนูหลักนะครับ เพราะว่าเวลาเราสวิตช์ในเรื่องของหน้าแรกเนี่ยมันจะสะดวก ถ้าเราไปใช้เมนูอื่นเนี่ยการสวิตช์มันก็จะลำบากนะครับ ดังนั้นการสวิตช์หน้าแรกหรือการสวิตช์ default หน้าแรกเนี่ยมันจะง่ายกว่าถ้าอยู่ในเมนูเดียวกันนะครับ ทีนี้ผมก็ทำการสร้างเมนูขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นในเรื่องของเมนู type เนี่ยนะครับผมก็เลือก select article นะครับก็เลือกเป็น feature article เหมือนกันนะครับในที่นี้ ในในส่วนของเมนู title เนี่ยผมก็อาจจะตั้งชื่อเป็นเอ่อ Special Day แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะใช้เป็นวันสำคัญเลยก็ได้อย่างนี้จะได้ดูอ่าวันสำคัญแบบนี้นะครับ แล้วก็ alias เนี่ยผมก็อาจจะใช้เป็น Special Day แบบนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นในส่วนนี้นะครับ ให้เราไปในส่วนของตัวที่เป็นเอ่อ link type นะครับ เพื่อที่จะทำการซ่อนเมนูเมนูนี้ออกจากรายการก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้เมนูนี้เนี่ยแสดงที่รายการเมนูหลักก็คือเมนูด้านบนตัวนี้เราไม่ได้ต้องการให้เมนูวันสำคัญเนี่ยมาแสดงผลในส่วนนี้นะครับ ก็ให้ทำการปิดในเรื่องของ display in menu ในส่วนนี้นะครับอ่าเราก็เลือกเป็น no ไป จากนั้นนะครับกลับมาที่แท็บแรกนิดนึงนะครับ ในส่วน template style ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการเลือกนะครับเป็น Special Day แบบนี้นะครับอ่าเลือกเป็น Special Day แบบนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ทำการ save and close ได้เลยนะครับ จากนั้นเราลองไป refresh ดูที่หน้าแรกนะครับอ่าเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัวเมนูวันสำคัญเนี่ยมันมันยังมีอยู่ในเรื่องของตัวเมนูนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัวโมดูลที่เราใช้นะครับก็คือตัว Glue Menu เนี่ยเขาไม่ได้มีผลในเรื่องของทำ hiding เมนูดังนั้นมันจึงทำให้เรานะครับแสดงผลในเรื่องของเมนูอยู่ทั้งๆที่ในส่วนของตัวเมนูที่เราตั้งค่าเนี่ยมันเป็นแบบ hiding แล้วนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบให้ดูนะครับ สมมติว่าผมมา default ในเรื่องของตัว template เนี่ยเป็น Potenstar ตัวปกตินะครับ แล้วลอง refresh ใหม่นะครับ จะเห็นว่าถ้าเป็นโมดูลทั่วไปนะครับ ตัวเมนูที่เป็นวันสำคัญเนี่ยไม่แสดงผลแล้ว แต่ว่ากรณีที่เป็นโมดูลตัวที่เป็น Glue Menu ที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีในเรื่องของคือพูดง่ายว่า ซี เอส เอส ของเขาเนี่ยกำหนดในเรื่องของตัวเมนูเนี่ยทำให้ไม่ได้สามารถซ่อนในส่วนของตัวเมนูได้ในส่วนนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ วิธีแก้ของเราจริงมันมี สอง แบบด้วยกันคือไปเปลี่ยน default group ของในเรื่อง user นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือกำหนด ซี เอส เอส ของเมนูตัวนี้เป็นแบบ display none ไปเลยนะครับ โดยที่ถ้าเรายังใช้เมนูตัวนี้นะครับ ให้เรากด เอฟ สิบสอง นะครับ เพื่อเรียก inspect ของ Chrome ขึ้นมานะครับ อ่า เราก็ให้มันอยู่ข้างๆแบบนี้นะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ อ่า คลิกแบบปุ่มนี้ มาไฮไลท์ในส่วนของตัวเมนูนะครับ ตัวที่เราเพิ่งสร้างขึ้นคือเมนูวันสำคัญแบบนี้นะครับ จากนั้นสังเกตดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเขามีคลาสที่อยู่ด้านบนที่ control ในเรื่องของลิงก์เมนูอันนี้ไว้นะครับ ซึ่งคลาสอันนี้คือ item นะครับขีดสองสี่ห้าของเพื่อนๆอาจจะเป็นอันอื่นนะขึ้นอยู่กับว่าตัวคลาสที่กำหนดเนี่ยเขาตั้งชื่อไว้ auto อะไรนะครับ ก็ให้ copy ในในส่วนของชื่อคลาสนี้มานะครับอ่า item สองสี่ห้านะครับ จากนั้นนะครับก็ไปทำการเปิดในเรื่องของตัว editor ตัวไหนก็ได้นะครับ เป็นอ่า new ขึ้นมาเป็นแบบ ซี เอส เอส ก็ได้นะครับอ่าผมเปิด Dreamweaver ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นใส่จุดเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลาสถูกไหมครับ แล้วก็วางตัวที่เรา copy class เข้ามาก็คือ item ขีดสองสี่ห้านะครับ ใส่ปีกานะครับ ในปีกาเนี่ยเรากำหนดเรื่องของ display ใช่ไหมครับอ่า space bar ทีหนึ่งกดตัว D นะครับ เลือกที่ display นะครับ display แบบนี้นะครับ display enter ทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เลือกในรายการนี้เป็น none นะครับอ่า none อยู่ไหนเอ่ยอ่าอยู่นี่นะครับ display none enter นะครับจากนั้น space bar ทีหนึ่งนะครับกำกับไปด้วยตัวนี้นะครับผม important นะครับตัวนี้อ่าอ่าจากนั้นก็อ่าลูกน้ำปิดนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็เรานะครับทำการ copy บรรทัดนี้ copy มาเลย จากนั้นนะครับไปในส่วนของตัวที่เป็นอ่า template นะครับอ่าไปที่ extension นะครับ ไปที่ template นะครับ ไปที่ template รักเรียนที่เราใช้อยู่หรือว่า template ตัวไหนก็ได้ที่เป็นตัว default ของเรานะครับ ในที่นี้เป็นรักเรียนนะครับ ในรักเรียนเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของตัวแท็บปรับ ซี เอส เอส กำหนดเองอยู่แล้ว ก็ให้เราวางในส่วนนี้ลงไปได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเซฟนะครับ จากนั้นเราลองมา refresh ดูที่หน้าแรกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวเมนูที่เป็นวันสำคัญเนี่ยตอนนี้หายไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเรานะครับทำการนะครับอ่านี่ผมออกมาก่อนนะ เมนูไปที่เมนูใหม่นะครับ แต่ถ้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำการใช้ alias ของเขาแบบนี้นะครับ copy มานะครับ แล้วเราวางต่อที่ในส่วนของตัวที่เป็นเว็บไซต์ของเรา enter เข้าไปเนี่ยนะครับ เราจะได้ในหน้าของตัว template คือตอนนี้เนี่ย template Special Day เนี่ยยังไม่ได้ใส่ในเรื่องของตัวที่เป็นเรื่องของ serial code นะครับดังนั้นเลยยังไม่แสดงผล เดี๋ยวผมไปใส่ในเรื่องของตัวที่เป็น serial code ก่อนนะครับ โอเค template ทีนึงนะครับจากนั้นไปที่ Special Day นะครับ แล้วก็ที่ serial code ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมใส่เป็น hitztheme อ่า save and close นะครับ จากนั้นผมมาเรียกในเรื่องของตัวที่เป็นเอ่อ Special Day ทีหนึ่งนะครับอ่าแบบนี้นะครับผม enter นะครับอ่าเห็นไหมครับ ตัว Template Special Day มันก็จะสามารถแสดงผลเป็นตัวอย่างให้เราดูแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เมนูในส่วนของตัวที่เป็นวันสำคัญไว้แบบนี้ แต่ว่าจะไม่แสดงผลในเรื่องของตัวที่แสดงที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้เทมเพลตอื่นนะครับ ใช้โมดูลตัวอื่นนะครับ อาจจะไม่ต้องไปกำหนดในเรื่องของ ซี เอส เอส แบบนี้นะครับ สามารถที่จะแสดงผลได้เลยโดยที่ไม่มีในเรื่องของเมนูตัวที่เป็น วันสำคัญนะครับอ่านี่ผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Potent Star นะครับ ก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับในส่วนนี้โอเค ผม default กลับมาเหมือนเดิมก่อนนะครับ ในส่วนนี้โอเค ดังนั้นตอนนี้เราได้ในเรื่องของตัวเมนูที่เป็นวันสำคัญแล้วใช่ไหมครับ เวลาเราใช้งานทำยังไงนะครับ ก็คือว่าในกรณีสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเรา default หน้าแรกคือแบบนี้ปกติถูกไหมครับ แต่เนี้ยเราต้องตั้งค่าในเรื่องของรายละเอียดรูปแบบปุ่มลิงก์ต่างๆ ของในส่วน Template Special Day นะครับ ดูได้จากคลิปในส่วนของ Option ที่ผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ว่าการตั้งค่าหรือการกำหนดรายละเอียดต่างๆ ในส่วนของ Option Template นะครับ จากนั้นเมื่อถึงวันที่เราต้องการจะเปลี่ยนเป็นวันสำคัญนะครับ อาจจะก่อนหน้านั้นสักวันถึงสองวันนะครับ เราก็ทำการเข้ามาที่หน้าในส่วนของรายการเมนูแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกที่ในส่วนของดาวนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของการ default ในส่วนของตัวเมนูนะครับ ปกติมันจะ default ในส่วนที่เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ถูกไหมครับ เราก็จะเปลี่ยน default ตัวนี้นะครับ มาเป็นในส่วนของตัวที่เป็นวันสำคัญเท่านั้นเองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวดาวก็จะอยู่ที่วันสำคัญแล้วนะครับ ทีนี้พอเราจะมาที่หน้าเว็บหน้าแรกนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มันก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นเอ่อ Special Day แล้ว อันนี้ผมตั้งแบบ redirect ไว้นะครับ ห้า วินาที มันก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ดังนั้นหลังจากนี้เราได้ในเรื่องของหน้าที่เป็น Special Day แล้ว เราก็อาจจะไปตั้งค่านะครับ ในส่วนของ Style แล้วก็ Special Day ในส่วนนี้นะครับ ใส่ในเรื่องของข้อมูลนำเสนอต่างๆ หรือลิงก์ต่างๆ แบบนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของตัว Option ที่ผมได้สอนเอาไว้ ดังนั้นการใช้งานในส่วนของตัว Template มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แค่สวิตช์ในเรื่องของตัวที่เป็นเอ่อ default นะครับ มาอยู่ในวันเอ่ออยู่ในเมนูวันสำคัญ มันก็จะได้หน้าแรกที่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าวันไหนที่เกิดสมมุติว่าเออมันพ้นวันสำคัญไปแล้วปุ๊บนะครับ เราก็กลับมาที่เมนูอีกทีนึง main menu นะครับ จาก default ตัวที่เป็นวันสำคัญตัวนี้ เราก็ทำการคลิกนะครับ default กลับมาเป็นหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ ตัวเว็บไซต์เราก็จะเข้าสู่หน้าแรกแบบนี้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ดังนั้นการทำแบบนี้มันก็จะสะดวกเวลาที่เราทำการแก้ไขในเรื่องของตัวที่เป็นวันสำคัญในหน้าแรกได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็สามารถสวิตช์ไปมานะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาทำการแก้ ซี เอส เอส นะครับ อัปโหลดรูป อัปโหลดไฟล์ อินเด็กซ์ ดอท เอช ที เอ็ม แอล ใหม่ ดังนั้นมันก็จะประหยัดเวลาแล้วก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องตัว Image ของตัว Joomla เนี่ยในการจัดการเก็บรูปภาพต่างๆ ได้เลยเหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของตัวที่เป็น Joomla สาม ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของตัวที่เป็น Joomla สี่ ด้วยละกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดในส่วนของหลังบ้านที่เป็นตัว Joomla สี่ ด้วยนะครับ โอเค นี่ผมก็จะมาทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นหลังบ้านของตัว Joomla สี่ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำการล็อกอินนิดนึงนะครับ โอเค อ่าล็อกอินแบบนี้นะครับล็อกอินเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ไปในส่วนของตัวที่เป็น extension manage install เหมือนกันเลยนะครับ install ก็ให้เราเลือกไฟล์นะครับที่เราทำการดาวน์โหลดเหมือนเหมือนตอนที่เป็น เจ สาม เลย แต่ว่าตอนที่เป็นไฟล์ เจ สี่ เนี่ยก็จะเป็นชื่อไฟล์ที่เป็นของ เจ สี่ นะครับ ให้เรามาลากไฟล์มาทำการติดตั้งได้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะได้วันสำคัญ Special Day Joomla สี่ แบบนี้นะครับ หลักการก็จะเหมือน Joomla สาม เหมือนกันก็คือว่าอ่าโอเค ในกรณีนี้เราจะไปทำการใส่ Serial Code ก่อนนะครับ ก็ไปที่เอ่อ Template เลือก Style นะครับ จากนั้นที่ Special Day นะครับ Serial Code นะครับ เราใส่เป็น hitztheme แบบนี้อ่า Save and Close ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่เมนู Main Menu นะครับ New ขึ้นมา หนึ่ง เมนูนะครับอ่าอ่าเลือกนะครับ select ตัวนี้เป็น article นะครับ แล้วก็เป็นแบบ feature article นะครับ ตั้งอันนี้เป็นวันสำคัญอ่าแบบนี้นะครับ วันสำคัญแบบนี้นะครับ เป็น Special Day เหมือนเหมือนกันเหมือนกับตอนที่เป็น Joomla สาม เลยนะครับ จากนั้นนะครับไปในส่วนของ Link Type นะครับ scroll ลงมานะครับ เลือก Display in Menu ตัวนี้ให้เป็น no เหมือนกันอ่าเหมือนกับตอน Joomla สาม นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับในเรื่องของ Template Style นะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเป็น Special Day แบบนี้นะครับอ่าแบบนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำการ Save and Close นะครับอ่า Save and Close ปุ๊บนะครับ จะเห็นว่าของผมขึ้น Error เพราะว่าเรื่องของชื่อ alias ตัวนี้เนี่ย ผมเคยสร้างเมนูที่ชื่อว่า alias ว่า Special Day แล้วนะครับดังนั้นตัวนี้เนี่ยของผมก็อาจจะต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นอ่าลบเป็น day เฉยก็ได้นะครับ แต่เพื่อนๆเนี่ยถ้ายังไม่เคยสร้างเนี่ยก็จะสามารถ Save and Close ตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเค ผมก็ Save and Close ไปนะครับ อ่า ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ก็จะได้วันสำคัญตัวนี้นะครับ ทีนี้เราลองไปดูที่หน้าแรกเว็บไซต์นะครับ จะเห็นว่าในส่วนตัวที่เป็นนักเรียน เจ สี่ ตัวนี้เนี่ย เมนูเขาจะคนละตัวกับ Glue เมนู ดังนั้นตรงนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำการกำหนด Display None ของเมนูนะครับ ก็จะไม่แสดงผลในเรื่องของตัวที่เป็นวันสำคัญนะครับ ทีนี้ถ้าเราทดสอบนะครับ ง่ายๆก็คือลองพิมพ์คำว่า day ตาม alias ของเราดู ถ้าของเพื่อนๆตั้งเป็น special ขีด day ก็พิมพ์ตาม special ขีด day ดูนะครับอ่า enter ดูนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวที่เป็นเอ่อ special day นะครับอ่าอันนี้ผมตั้ง redirect ไว้นะครับ มันเป็น default นะครับ ดังนั้นมันก็จะเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับ นั้นเวลาเรากลับไปที่ในส่วนของตัวที่เป็นเอ่อ template นะครับ ไปในส่วนของ style นะครับอ่า style นะครับ แล้วก็ไปที่ เจ สี่ แบบนี้นะครับ ในส่วนของภาพรวมอ่า auto redirect เราเลือกเป็นเอ่อไม่ใช้ก่อนนะครับทำการ save นะครับ จากนั้นในส่วนนี้เนี่ยเราก็อาจจะใช้เอ่อ alias เดิมเหมือนเดิมเลยก็คือ day แบบนี้นะครับ enter ไว้ แล้วก็ทีนี้เราก็ทำการแก้ไขในเรื่องของตัวที่เป็นเอ่อรูปแบบหรือว่ารายละเอียดของวันสำคัญให้ให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนรูปเปลี่ยนฟอนต์หรือว่าจะกำหนดข้อมูลนำเสนอต่างๆ ก็สามารถแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปทำการเปลี่ยนในเรื่องของตัวเมนูอีกทีหนึ่งนะครับอ่า เมื่อเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำการ Save and Close นะครับ จากนั้นเนี่ยอย่างกรณีอย่างที่ผมบอกไป พอใกล้ถึงวันสำคัญปุ๊บเนี่ยเราก็มาที่ main menu ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการคลิกนะครับในส่วนนี้ของ Joomla สี่เนี่ยมันจะเป็นรูปบ้านนะครับ ตรง home ตัวนี้เราก็เปลี่ยนนะครับมาเป็นเอ่อ default คือตัวที่เป็นวันสำคัญนะครับอ่าเราคลิกตรงนี้แบบนี้เท่านั้นเองนะครับ มันก็จะกลับมา default ที่หน้าของวันสำคัญแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเราจะไปที่หน้าเว็บเราก็เอา day ออกก็ได้นะครับ enter ดูนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นวันสำคัญแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีปุ่มนะครับอ่าสมมติว่าเราไปไปสร้างปุ่มสักอันหนึ่งนะครับอ่า special day แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการอ่าปุ่มลิงก์แบบนี้นะครับ สมมุติว่าอันอันที่สองแล้วกันนะครับ อันนี้ผมอ่าหน้าแรกอันนี้ผมหน้าแรกแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ผมจะสอนสร้างปุ่มนะครับ ก็คือเราพิมพ์ที่หน้าแรกเว็บไซต์อ่าอ่าไฮไลท์นะครับ แล้วก็ทำลิงก์คลิกลิงก์นะครับ จากนั้นเราก็เลือกเมนูที่เราต้องการที่จะส่งไปที่หน้าแรกนะครับ ในที่นี้ก็คือหน้าแรกอันนี้ก็คือหน้าแรกปกติของเรานะครับทำการ insert ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ทำการอ่า save นะครับแบบนี้ ลองไป refresh ดูที่ในส่วนของตัวที่เป็นหน้าแรกนะครับอ่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้ปุ่มหน้าแรกเว็บไซต์ เมื่อเราคลิกปุ๊บนะครับอ่าก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แบบปกตินั่นเองนะครับ ดังนั้นการใช้งานมันก็จะสะดวกนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้เสียในเรื่องของตัวที่เป็นเมนูด้วยนะครับ เมื่อคลิกที่ตัวโลโก้นะครับ ก็จะอยู่ในเรื่องของที่เป็นหน้าวันสำคัญ แต่ถ้าคลิกที่ Home มันก็จะเป็น Home หน้าปกติแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่เป็นไฟล์ index dot html เนี่ย เวลาคลิกหน้าแรกตรงนี้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นหน้าแรกของ index dot html ไปนะครับ แต่ถ้าแบบนี้เนี่ย หน้าแรกตัวนี้ก็ยังคงอยู่ตามปกตินะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวที่เป็นโลโก้เนี่ย เราก็สามารถที่จะเป็นหน้าแรกของตัวเว็บไซต์ได้นะครับอ่าต่อให้เราลบ index ออกนะครับ ลบ index ออก enter ก็จะเป็นหน้าแรกเหมือนกันนะ ดังนั้นการตั้งค่าแบบนี้มันก็จะมันก็จะสะดวกต่อการใช้งานอยู่นะครับ โอเค ก็ในส่วนของตัวที่เป็น Joomla สี่นะครับ ก็จะไม่ได้ค่อยแตกต่างอะไร อาจจะง่ายกว่าของตัว Joomla สาม ด้วยเพราะว่าตัวเมนูของเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ในเรื่องของตัว Glue Menu แต่ว่า Joomla สาม เองถ้าใช้ Glue Menu นะครับ ก็ต้องทำในเรื่องของ ซี เอส เอส แบบ Display None นะครับ แต่ถ้าเป็นโมดูลตัวอื่น ก็ไม่ต้องไปแก้ไขในส่วนนี้นะครับ เวลาใช้งานก็สวิตช์ไปมานั่นเองนะครับ กรณีถ้าเกิดว่าเกินวันสำคัญไปแล้วก็กลับมาที่ main menu เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการ default ตัวนี้เป็นหน้าแรกแบบปกตินั่นเองนะครับ พอเราเข้าเว็บตอนนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นหน้าแรกแบบเดิมนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรในส่วนนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ในเรื่องของการใช้งานนะครับ การติดตั้งนะครับ การกำหนดเมนูนะครับ แล้วก็การใช้ในส่วนของการตั้งค่าหน้าแรกต่างๆ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ และใครมีปัญหาในการใช้งานก็คอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างได้เลย ยังไงเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบอีกทีนึง โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ